สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้โชคดี คนนี้โชคดีมาก ได้รางวัล Crybaby
ค่ะ
ตอนผู้ช่วยเขาโทรไปรู้สึกไงคะ
ตื่นเต้นค่ะ ดีใจว่าเราได้รางวัลด้วย
นี่ปกติถูกหวยไหม
<laughs> ไม่ค่อยถูกค่ะ
อ้าว เรามาดูกันว่าเขาจะได้ตัวไหน
เลือกเลยนะคะ
ชอบไหม ชอบกิจกรรมแบบนี้มากไหม
ชอบค่ะ ลุ้นดีค่ะ ลุ้นสนุกดีค่ะ
นี่ อ่ะลองดูสิ วันนั้นเราส่งไปกี่ชื่อ
ชื่อเดียวอะ
ชื่อเดียวอีกเหรอโอ้โห
แกะเลยเหรอ
แกะเลยแกะเลย คือเรื่องของเรื่องอยากเห็นไงว่าแต่ละอันเป็นยังไง
เอ้ย
โอ้ยเต็มเลยเต็มเลย
เฮ้ย
เต็มเลยเต็มเลย เต็มเลยนี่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 โอ้ยน่ารัก
อ๋อ ค่ะ
มันคือตัวไหนเนี่ย เขาได้ตัวนี้เขาได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ น่ารักชอบไหม
ชอบค่ะ เอาไปให้ลูก
ชอบตรงไหนเอาไปให้ลูก ลูกกี่ขวบแล้วลูกกี่ขวบแล้ว
จะ2 ขวบแล้วค่ะ
คนนี้ประวัติคือก่อนจัดฟันเป็นฟันล่างข้อฟันบนมีรูปอยู่ในเพจราชบุรี จัดไปสักพัก
ท้อง
ท้องค่ะท้องค่ะมีลูกตอนนี้ลูกน่ารักมากขอดูหน่อยดี
อืม
อยู่แล้วอยู่แล้วค่ะ ตามรูปเลย นี่ตามรูปตามรูป มีใครเสียบนี้ เย
อืม้
น่ารักอ่ะถือ น่ารัก
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูป
นะคะหนึ่งสองสาม โอเค
ผู้โชคดีผู้โชคดีอยากบอกอะไรกับคนที่อยากร่วมสนุกแต่ยังไม่ได้ร่วมสนุก
ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดต่อเพจหมอจิ๊กค่ะ ร่วมกิจกรรมได้รับของรางวัล ฟรี
นี่ <laughs> น่ารัก น่ารักน่ารักลองเล่าเคสเราให้ฟังหน่อยซิตอนนั้นที่มา
ค่ะ
ก่อนจะมาเจอหมอจิ๊กมีประวัติอะไรไปหาที่ไหนมาบ้างตรวจแล้วตัวเองเป็นโรคอะไรบ้าง
<coughs> ไปมาหลายที่เลยค่ะ
จ้ะ
ไปแล้วเขาให้ ผ่าตัดขากรรไกรเราไม่อยากผ่า
อืม
ไปกี่ที่ก็โดนให้ผ่าหมดเลย เราก็มาเจอใน Facebook ว่าที่ลาดลีมีแบบไม่ต้องผ่าขากรรไกร
อ๋อ
ก็เลยลองมาตรวจดู แล้วพอมา รอบแรกก็ไปเก็บตังค์ก่อนหายไป3 ปีแล้วก็มาใหม่
คนนี้หายไป3 ปีนะทักมาปี2016อะแล้วหายไปเลยกลับมาอีกทีใช่กลับมาอีกทีคือเตรียมตังค์ได้ตังค์แบบมากพอที่จะทำจนเสร็จรวดเดียวเขาก็ทำรวดเดียวเสร็จเลยนะ
แล้วก็กลับมาทำ กลับมาทำได้สักพักท้อง
ได้รางวัลเพิ่มอีกดูสิโชคดีว่าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผูกพันกันมาค่อนข้างนานแล้วก็ เนี่ยเวลาอยู่กับหมอจิ๊กก็จะอย่างเงี้ยแหละ ทำฟันทำนู่นทำนี่เล่นด้วยเนาะ
ค่ะ
มีความสุขดี
ดี
เดี๋ยวรีบกลับไปเลี้ยงลูกใส่รากฟันเทียมไปกี่รากเนี่ย
สี่ค่ะ
คนนี้ใส่รากเทียมไป4รากนะ
สี่รากค่ะ
คือตอนนั้นเขามีความผิดปกติของขากรรไกรและการสบฟันแล้วก็สูญเสียฟันหลังไปหลายซี่ ก็จัดฟันร่วมกับปรับขากรรไกรแล้วก็ใส่ฟัน เนาะ
ค่ะ
เจ็บมากไหมใส่รากเทียม
ไม่เจ็บ เจ็บตอนฉีดยาชา
โอเค เจ็บแค่ฉีดยาชาแล้วระหว่างนั้นตอนรอ
ไม่เจ็บแล้วมันชาแล้ว
ไม่รู้สึก โอเคแล้วหลังจากนั้นพอใส่ฟันไปแล้วมีรากเทียมในปากรู้สึกไงบ้าง
เหมือนฟันปกติเลยเคี้ยวได้ปกติเหมือนฟันแท้ๆเราเลยอะค่ะ
ความรู้สึกเหมือนฟันแท้เนาะ
ค่ะ
ยินดีด้วยก็อยากจะบอกอะไรกับคนที่กลัวการจัดฟันและกลัวการทำรากเทียม
ไม่ต้องกลัวลองมาทำดูค่ะแล้วมันจะดีฝ่าแบบ ฟันถอดได้อะ
โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอจิ๊กและคนไข้ทุกคนที่มาช่วยกันรีวิวบอกต่อถึงงานที่เราทำกันทุกวันนี้ด้วยนะคะก็เข้าไปในทุกช่องทางแล้วก็พิมพ์หมอจิ๊กหรือจะพิมพ์ V-Shape Aligner หรือจะพิมพ์คลินิกบ้านหมอจิ๊กรักฟันก็ได้ค่ะแล้วเจอกันในช่องนะคะบ๊ายบาย